คณิตศาสตร์พยายามนำเสนอการใช้โปรแกรม Sketchpad เพื่อให้รู้ว่าเด็กที่นี่ก็ไม่เบาไม่ธรรมดาทีเดียว ใช้โปรแกรมในการคิดค้นในโจทย์คณิตศาสตร์ได้ สิ่งที่ทำได้จริงแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมก็คือการคำนวณหาแผ่นพรม ที่ปูพื้นห้องคณิตศาสตร์ ใช้โปรแกรม Sketchpad ทำแล้วก็เปรียบเปรียบเทียบของจริงมันก็คือใช่จริงๆนะยอมรับว่าเด็กมต้นคิดได้ขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้ ถ้าเป็นความคิดของเด็กนักเรียนชื่นชมแต่ถ้าเป็นความคิดของคุณครูเนี่ยก็คงจะบอกว่า คราวหน้าน่าจะเป็นความคิดของเด็กที่เขาทำเอง นะครับ ซึ่งเราก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เด็กร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เป็นคุณครูช่วยด้วย ก็ฝากด้วยว่าถ้าเด็กคิดเองทำเองจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆโปรแกรม Sketchpad จะช่วยทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับโรงเรียนนี้ก็รู้จักนำมาใช้ แล้วก็มีการนำเสนอในเรื่องของการคิด ในเรื่องอื่นของคณิตศาสตร์อีกมากทีเดียวในห้องนั้นก็ถือว่าคณะกรรมการก็ขอชื่นชมในการ การนำเสนอในห้องคณิตศาสตร์ทำได้ดีนะครับ สังคมศึกษา ให้เราไปยืนอยู่ชั้นสองมองลงมาข้างล่าง ก็นึกว่าจะได้ดูอะไรมากมาย ก็ได้ดูแต่เพียงขบวนทหารลากปืนใหญ่ผ่านหน้าไปเท่านั้นเองแล้วก็จบ ก็ไม่ได้เรื่องราวอะไรมากมายนะแต่ก็ให้รู้ว่าเด็กที่นี่ก็สามารถลากปืนใหญ่ผ่านหน้าอาคารได้ ก็ไม่ได้นำเสนออะไรมากมายพอเข้าไปในห้องก็ไปเจอโปรแกรม Google Earth พยายามจะบอกเหตุและเล่าให้ฟังว่าสมเด็จพระนเรศวรได้ผ่านเส้นทางแถวนี้ ก็เลยให้เด็กนักเรียนหาว่าระหว่างเมืองหางกับอำเภอเวียงแหงซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นสถานที่ใดที่สมเด็จพระนเรศวรสวรรคต ว่ามันห่างกันกี่กิโล เด็กก็หายังไม่ค่อยได้ จนสุดท้ายไม่รู้ไปใช้วิธีการไหนวิ่งมาให้คำตอบเราว่ามันห่างประมาณหกสิบกิโล ก็จริงๆไม่แน่ใจว่าหกสิบกิโลจริงหรือเปล่า ไม่รู้ไปหาคำตอบจากตรงไหนมา ให้เด็กนักเรียนลองทดลองกราบ และไหว้ซึ่งเขาแสดงการการกราบพระ เบญจางคประดิษฐ์ให้เราดู สิ่งที่เด็กเตรียมมาเด็กทำได้แน่นอน แต่พอคณะกรรมการบอกแล้วกราบคนที่มีชีวิตให้ดูหน่อย คนที่มาทำหน้าที่เป็นคุณครูสอนเด็ก กราบคนที่มีชีวิตกราบไม่เป็น ต้องให้นักเรียนที่แสดงเป็นตัวนักเรียนบอกคุณครูว่าต้องกราบแบบนี้ พอกราบคนที่มีชีวิตได้คณะกรรมการก็ถามต่อแล้วถ้าเกิดไปวัดแล้วไปกราบศพไปกราบคนที่ไม่มีชีวิตจะกราบยังไง เด็กก็กราบไม่เป็นกราบไม่ได้ นะครับก็ฝากด้วยว่าองค์ความรู้มันคงไม่ได้อยู่ที่การท่องจำ และก็นำมาเสนอคณะกรรมการเท่านั้น ทำอย่างไรเด็กจะรู้กว้างรู้ลึกรู้จริง ในเรื่องที่เขาต้องปฏิบัติ ในเรื่องของการงานอาชีพเทคโนโลยี ลงไปก็เจอเรื่องของการนวดฝ่าเท้า ถามเด็กว่าจุดของการนวดฝ่าเท้ามีกี่จุด เด็กก็ยังต้องเปิดตำราดู เพราะฉะนั้นคนที่จะไปใช้บริการนวดแถวนั้นคงต้องชั่งใจนะ ว่าจะกล้าให้นวดหรือไม่กล้าให้นวด เพราะเด็กยังต้องเปิดตำราหาจุดอยู่ ในเรื่องของการทำ สาธิตการทำปุ๋ย ก็ขอบคุณที่โรงเรียนลงทุนไปซื้อเครื่อง ทำให้ชิ้นของใบไม้มันเล็กลง สองหมื่น กว่าบาท ก็คงไม่ได้นำเครื่องนั้นมาให้คณะกรรมการดูแล้วก็จบกันไป ทำอย่างไรที่จะ มีวิธีการที่จะผลิตปุ๋ยออกมาแล้วก็ถอนทุนเอาเงิน กลับมาคืน สำหรับการซื้อเครื่อง สองหมื่น กว่าบาทให้ได้ วันนี้เด็กนักเรียนยังคิดในวงจรธุรกิจไม่เป็น เด็กนักเรียนทำได้ตามที่ครูบอกตามที่ครูสั่ง แต่พอให้เด็กคำนวณแม้กระทั่งการเลี้ยงไก่การเพาะเห็ด ก็ถามนักเรียนว่าไก่ที่เลี้ยงไว้มีทั้งหมดกี่ตัว ใช้อาหารในการเลี้ยงทั้งหมดกี่กระสอบกว่าจะจับขายได้ และหมดเงินในการซื้ออาหารมาเลี้ยงไก่เป็นเงินเท่าไหร่ รวมทั้งเมื่อจับไก่ทั้งหมดสามสิบเจ็ดตัวขายแล้วจะได้ประมาณกี่กิโล แล้วมันมีกำไรเท่าไหร่ซึ่งมันมันมันคิดบวกลบคูณหารออกมาก็ได้คำตอบเบื้องต้น เด็กก็ยังคิดไม่ออก นะครับก็ฝากว่าการงานอาชีพก็คงไม่ได้สอนให้เด็กทำได้อย่างเดียวแต่เด็กจะต้องมีองค์ความรู้ในการทำในสิ่งต่างๆด้วยรวมทั้งมองกระบวนการขายเป็นเรื่องสำคัญ ทำยังไงจะคิดต้นทุนได้คิดราคาขายได้แล้วก็บอกกำไรได้ รวมไปถึงในเรื่องของการ เดินวงจรสายไฟฟ้า ซึ่งใน ในโรงงานอุตสาหกรรมต่อไปได้นำเสนอเรื่องการเดินสายไฟฟ้าเรื่องการทำมุ้งลวด ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าทำมุ้งลวดสี่บาน เพื่อให้คณะกรรมการดูแล้วก็จบกันไป ทำอย่างไรจะเป็นบริษัทที่รับหรือเป็นร้านค้าโรงเรียนที่รับทำมุ้งลวด ให้กับชุมชนด้านนอกด้วยเด็กนักเรียนจะต้องกำหนดราคาได้ติดตั้งมุ้งลวดในสถานที่จริงได้ นะครับก็ฝากด้วยรวมทั้งองค์ความรู้แม้กระทั่งระบบการเดินสายไฟฟ้าซึ่งเราถามเด็กว่า ไอ้สัญลักษณ์ที่เขียนไว้ที่สายไฟฟ้าว่าสองคูณหนึ่งจุดห้ามันมีความหมายอย่างไร ถ้าเด็กไม่รู้ก็อย่าไปเดินเลยสายไฟฟ้าอันตราย นะเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องบอกเด็กให้รู้นั่นคือความรู้ที่เด็กควรจะรู้ ไม่ได้หมายความว่าเอาเด็กมาตีกิ๊บเดินสายไฟแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ เด็กทำได้คงไม่ใช่ นะครับแม้กระทั่งเบรกเกอร์แม้กระทั่งคัทเอาท์ซึ่งมันจะต้องทนกระแสไฟฟ้าได้กี่แอมแปร์แล้วมันทำงานยังไงผมว่าเด็กจะต้องมีองค์ความรู้ทั้งสิ้นเพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องอันตราย ถ้าเด็กไม่รู้แล้วเด็กไปปฏิบัติมันมันมันเสี่ยงพอสมควร นะครับก็ฝากด้วยว่าคงจะต้องสอนเขาให้รู้ในทุกเรื่อง ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ สามสี่ ห้องที่นำเสนอ ก็พยายามจะซักไซ้ไล่ความว่าแอนิเมชันที่เกิดขึ้นเนี่ยเด็กทำเองหรือเปล่า เขาก็บอกว่าทำเองไหนลองวาดให้ดูนี่ในสิ่งที่ทำ เขาบอกก็ลืมไปแล้วว่าทำมานานแล้วเป็นปี วาดยังไงก็วาดไม่ได้วาดยังไงก็วาดไม่เหมือน คณะกรรมการก็พยายามจะเชื่อว่าทำเอง ชื่นชมที่รู้จักสอนเด็กเรื่องการเขียนโปรแกรม น้อยโรงเรียนนักที่จะสอนให้นักเรียนหัดเขียนโปรแกรมได้ เพราะการเขียนโปรแกรมเป็นเรื่องจำเป็น เป็นเรื่องที่ต้องสอนเด็กนักเรียนให้เป็นพื้นมีพื้นฐานที่จะไปเป็นนักเขียนโปรแกรมหรือโปรแกรมเมอร์ในอนาคตซึ่งประเทศไทยขาดเรื่องนี้อย่างมากนะครับก็ขอชื่นชมรวมทั้ง กระบวนการที่ท่านสอนเด็กให้เด็กนักเรียนซ่อมคอมพิวเตอร์ได้เอง นะครับก็เป็นเรื่องที่ดี ในจุดถัดไปที่เราไปดูคือศิลปะ ต้องชื่นชมนะฮะศิลปะมีชิ้นงานสวยๆเยอะแยะมากมายเลย แม้กระทั่งภาพวาดที่อยู่ข้างอาคาร ก็เป็นฝีมือของนักเรียนซึ่งนั่งวาดแล้วดูจริงๆอยากจะฝากคุณครูศิลปะว่าทำยังไงโรงเรียนนี้ซึ่งมีงานศิลปะโดดเด่นเนี่ย มันจะมีแกลเลอรี่ให้เด็กได้เดินเข้าไปชื่นชมผลงานของเขา มันจะมีมุมศิลปะที่เป็นที่สะสมชิ้นงานของเด็ก เราคงไม่อยากเห็นชิ้นงานของเด็กเก็บอยู่ในตู้ แล้วก็ไม่มีใครเห็นชิ้นงานของเขาเลย ทำยังไงที่จะนำชิ้นงานเหล่านั้นออกมาเผยแพร่ ให้ชุมชนได้เห็นให้นักเรียนด้วยกันได้เห็น นะครับก็ฝากท่านไว้ด้วย ในส่วนของดนตรีนาฏศิลป์ ก็คงต้องให้เต็มเพราะดนตรีเล่นเมื่อสักครู่นี้ไม่เพี้ยนเลยแต่ไม่รู้ว่าเพลงโดยในฝันที่จะเล่นต่อไปจะเพี้ยนหรือไม่จะคอยฟัง แล้วก็จะให้คะแนนอีกครั้งหนึ่งว่าเพี้ยนหรือไม่เพี้ยน ส่วนในเรื่องของการรำต่างๆก็คงเห็นตั้งแต่เช้านักเรียนรำทั้งวันวันนี้ นะครับเรื่องดนตรีนาฏศิลป์ก็ไม่มีปัญหา อันนี้คือข้อสรุปที่กรรมการได้เดินดูหกชั่วโมง นะครับเราก็คงได้ข้อสรุปตามที่ผมได้สรุปให้ทุกท่านได้ฟัง เพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้ มีทั้งข้อดีและข้อที่จะต้องพัฒนา โรงเรียนในฝัน และโรงเรียนที่กำลังจะกลายเป็นโรงเรียนต้นแบบในฝันหรือไม่นั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพัฒนาที่ถึงมาตรฐานที่เราได้กำหนดไว้ อยากจะขอบคุณ Roving Team โรงเรียนนี้ผมต้องขอบคุณคณะ Roving Team จริงๆไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการแสวงจันทนอมไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์พิชิตพลท่านอาจารย์จงภพ และทีมงานของเชียงใหม่เขตหนึ่งอีกหลายๆท่าน และรวมทั้งเขตพื้นที่ ที่ได้เข้ามา เปลี่ยนแปลง และเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในการที่เปลี่ยนความคิด ของบุคลากรที่นี่ เพื่อทำโรงเรียนให้ดีขึ้นมาจากเดิม ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่พัฒนาโรงเรียนในครั้งนี้ ขอบคุณ ท่านผู้บริหารโรงเรียน และท่านรองผู้บริหารทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะย้ายไปแล้วก็ตาม ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอบคุณ มากที่สุดก็คือขอบคุณคุณครูโรงเรียนนี้ เพราะผมรู้ว่าท่าน เปลี่ยนตัวเองอย่างมากถึงแม้ว่า จะเปลี่ยนโดยวิธีใดก็ตามแต่ผมรู้ว่าท่านเปลี่ยน และชื่นชมที่ท่านกล้าเปลี่ยน ชื่นชมที่ท่าน หันหน้ากลับมา จับมือร่วมกันเพื่อพัฒนาโรงเรียน ผมอยากจะให้โรงเรียนเชียงดาวมองถึงความเป็นเพชร เพชรมันมีความสวยในตัวมันอยู่แล้ว แต่ถ้าเพชรมันแตกเป็นเสี่ยง มันไม่รวมกันเป็นเม็ด ผมว่าเพชรนั้นก็คงไร้ค่า แต่ถ้าเพชรทั้งหมดที่มันแตกเป็นเสี่ยงมันรวมตัวกันเป็นเม็ด แล้วก็ได้รับการขัดเกลาที่ดีผมเชื่อว่าเพชรเม็ดนี้จะเป็นเพชรเม็ดที่งามที่สุด เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น